พระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม อาจารย์พระครูวิบูลย์ปริยัตยากร เจ้าคณะตำบลเวียงเหนือ ผู้อำนวยการโรงเรียนวิสุทธิวิทยากร เจ้าอาวาสวัดดอกเป้า ที่เคารพ และก็พระเถระทุกรูป ธรรมิกถาณลำดับโอกาสต่อไป ผมเรือธรรมภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาอันเป็นสัตถุธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในหัวข้อเถรธรรมกถา เพื่อเป็นเครื่องโสรสสงฆ์ องคศีลธรรมของท่านทานบดีทั้งหลาย ท่านเจ้าภาพและศิษยานุศิษย์ และท่านสาธุชนทั้งหลาย ตามที่พ่ออาจารย์ดร.จิรศักดิ์ ปันลำได้เอ่ย ท่านเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ และ เพื่อเป็นเครื่องน้อมรำลึกนึกถึงคุณูปการ ปูจาคุณแด่ หลวงปู่พระครูมงคลคุณธาดา หรือเฮาบรรดาท่านสาธุชน วัดศรีล้อม ฮู้จักกันเรียกขานกันใน เป็นกันเองว่าหลวงพ่อสมธรรมจารี อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีล้อม ซึ่งก็เป็นพระมหาเถระ ที่เป็นผู้รัตตัญญูมีอายุ การยืนยาว ได้ถึง98 ปีพรรษา 67 ผู้ถือว่าเป็นเปรียบเสมือนร่ม ใบใหญ่ร่มไทรใบหนา ที่ได้เพื่อความร่มเย็นแก่หมู่เฮาชาววัดศรีล้อม มาอย่างยาวนาน ท่านสาธุชน ผู้เปี่ยมด้วยกตัญญูทุกท่าน ในค่ำคืนนี้เราท่านทั้งหลายได้ ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจออกมาจากบ้าน เพื่อว่ามาประชุมพร้อมกันหน้า ศาลาบำเพ็ญกุศล เพื่อที่เราได้มาร่วมใจกันส่งพ่อของเรา ที่ได้ใจคำว่าพ่อ ก็เพราะว่า กรรมที่ หลวงพ่อสม เปิ้นใจเรียกขาน ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมที่ย่างก้าวเข้าสู่วัดศรีล้อม แห่งนี้ ฮ้องว่าลูกหมดทุกท่านทุกคน การจากไปของหลวงพ่อสมในวัย98 ปีพรรษา 67 ถ้าเรามองด้วยตาเนื้อก็จะ หันว่าเป็นการสูญเสีย บุคคลที่เป็นเคารพ